แล้วจิตใจจะใสแจ่มไปฟังบอดี้สแลมจะออกไปแตะขอบฟ้าเหมือนว่าเทวดาไม่เข้าใจ ท่านกำลังเข้าสู่พระมหาสมปอง Channel อยากเห็นอยากฟังอยากได้ยิน พระมหาสมปองตาลปุตโตธรรมะเดลิเวอรี่ต้องดูที่ช่องนี้เลยเดี๋ยวจะพาญาติโยมไปตามพระมหาสมปองว่าไปบรรยายที่ไหนมีอะไรน่าสนุกมีอะไรน่าดูน่าชมในที่นั้นๆจังหวัดนั้นๆกับพระมหาสมปองท่องทั่วไทยไปทั่วโลกตอนนี้ไปมาแล้ว สี่ห้า ประเทศโลกนี้มีอยู่ร้อยกว่าประเทศ <laughs> เอา สี่ห้า ประเทศก่อนแล้วกันนะโยมนะเดี๋ยวจะพาไปเป็นโยมหรือพระมหาสมปองพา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 ฉัน ถ้าโยมก็พาทานพากินพาเที่ยวของเราก็อาจจะพาไปดูอาหารอะไรที่ ที่จะมีประโยชน์ต่อร่างกายทานทานยังไงจะให้มีซิกแพคเหมือนโรนัลโด หลวงพี่รู้เหรอครับอ่านอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อวานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ทานหกมื้อเลยแต่มื้อละนิดมื้อละหน่อยอ่าอาจจะเป็นเรื่องอย่างนี้ก็ได้เครียดนะครับหลวงพี่จนเครียดกินเหล้าโอ้อย่างนี้ก็จนหนักเข้าเข้าไปอีกสิโยม อาจจะมีเรื่องที่ให้โยมหาทางออกให้กับชีวิตโดยวิธีการแบบง่ายๆของพระมหาสมปองหรือของท่านอาจารย์รูปอื่นที่ไปครูพักลักจำเข้ามาคือ <laughs> คิดคิดไม่ได้ไงคิดคิดไม่ออกก็เลยไปไปเอาของเขามาอะไรอย่างนี้หรือสุดสุดยอดเลยก็ของหลวงพ่อไม่ใช่ของหลวงพ่อสิของพระพุทธเจ้าโอ้ยมันแบบเป็นพ่อเป็นลูกอะไรอย่างนี้ไงเพราะเราเคารพรักพระองค์ท่านมีวิธีการอย่างไรบ้างอ่ะหาสมปองท่องทั่วไทยนี่รายการนี้อยากจะมีตั้งนานแล้วนี่แหละมี YouTube ของเราเองนี่แหละจะมีสมใจทันทีเสนอช่องไหนช่องไหนเขาตอบทันทีคำเดียวทันทีว่า ไม่เอา นี่มันคำเดียวนะครับคำเดียวสองพยางค์ไม่เอา งั้นไม่เป็นไรเมื่อไม่เอาเราทำเองเดี๋ยวติดตามกันมากๆไลค์เข้ามาเยอะๆเขาเรียกไลค์ใช่ไหมหรือไลน์ไลค์นะเอาไลค์เข้ามาเยอะๆเดี๋ยวจะพาไปนั่นไปนี่บางคนบอกไปนั่นผมโอเคครับไปนี่ผมไม่โอเคนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปที่ไหนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วมีมุกใหม่ๆคิดได้เช่น โยมเคยใส่บาตรไหม โยมใส่บาตรยกมือขึ้นยกน้อยเหลือเกินใส่บาตรต้องถอดรองเท้าใส่บาตรพระไหมถอดโอ้ โยมใจร้ายจังเลยถอดรองเท้าใส่บาตรพระดูนะเนี่ย ใหม่มากเลยนะครับหลวงพี่ ผมดูตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วนะครับผมดูตั้งแต่สิบปีแล้วแต่หลวงพี่ไม่ออกทีวีนะครับ มีมุกใหม่เหมือนกัน มือเปล่าไม่มีถ้วยอะไรแฟนหงแดงเอาจะมาเล่นอย่างนี้อะไรล่ะมันต้องใครเป็นแฟนหงแดงยกมือขึ้นขอดูลายมือโยมพระต้องมีพื้นฐานดูลายมือนี่แฟนหงของแท้แฟนหงของแท้ลิเวอร์พูลแน่นอนเพราะมือเปล่าไม่มีถ้วย งั้นก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ติดตามพระมหาสมปองตาละปุตโตสนุกสนานบ้างได้ธรรมะบ้างไม่ได้ธรรมะบ้างมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็อย่าไปเครียดนะโยมนะขอให้โยมนั้นอารมณ์ดีมีความสุขเจริญทั้งกายวาจาใจร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ทำเอาเองสิจ๊ะ จะให้พระทำให้หรือไง ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาติดตามพระมหาสมปองตาลปุตฺโต Maha Pong Channel เจริญพร